สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปูอีกแล้วในคลิปการเรียนรู้ที่ 2 ของวันนี้ คลิปการเรียนรู้นี้คือคลิปการเรียนรู้กิจกรรมสร้างสรรค์ แต่วันนี้คุณครูปูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูปูมีคุณครูรับเชิญมาหนึ่งท่านด้วย เด็กๆ อยากพบกับคุณครูท่านนั้นหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ อยากพบกับคุณครูท่านนั้นแล้ว ปิดตาค่ะ พอคุณครูปูนับ1 2 3เด็กๆ เปิดตานะคะ เริ่มนะคะ 1 2 3
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูจีอีกแล้ว วันนี้ครูจีปลอมตัวเป็นเจ้าหนอนเข้ามาเก็บใบไม้ในสวนค่ะ เก็บไปทำอะไร เก็บไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์จากใบไม้พวกนี้กันค่ะ ไปเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆไปเก็บใบไม้ กิ่งไม้มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันค่ะครูจีเตรียมดินน้ำมันไว้หลายสีเลยค่ะ นี่ค่ะดินน้ำมันเป็นก้อนแบบนี้ วันนี้ครูจีเลือกใช้สีเขียวค่ะเด็กๆ เราจะปั้นเจ้าหนอนกันค่ะ ไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ วิธีปั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มปั้นดินน้ำมันเป็นหนอนกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากให้เด็กๆ ดึงดินน้ำมันออกเป็น 5 ส่วนค่ะ มาช่วยครูจีนับนะคะ 1 2 3 4 5 มาค่ะเด็กๆ เมื่อได้ดินน้ำมันทั้ง 5 ก้อนแล้วนะคะ เรามาปั้นให้เป็นเจ้าหนอนกันค่ะ เริ่มจากปั้นดินน้ำมันทั้ง 5 ก้อนนี้ให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ วิธีปั้นก็ไม่ยาก แบมือ หยิบดินน้ำมันวางบนมือ ใช้ฝ่ามืออีกข้างหนึ่งประกบแล้วหมุนค่ะ นับด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 ได้ก้อนกลมแล้วค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง 5 ก้อนเลยนะคะ วาง 1 2 3 4 5 กลมแล้วค่ะ ก้อนต่อไป 1 2 3 4 5 ก้อนต่อไป 1 2 3 4 5 ก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ วางบนมือ อีกมือหนึ่งประกบหมุนนับ1ถึง5 1 2 3 4 5 ได้ดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆ 5 ก้อนแล้วค่ะ เรามาประกอบให้เป็นตัวหนอนกันเลยค่ะ หยิบดินน้ำมันมานำอีกก้อนหนึ่งขึ้นมาต่อ ต่อให้ครบทั้ง 5 ก้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ได้เป็นตัวหนอนแล้วค่ะ เมื่อได้ตัวหนอนแล้ว เรามาใส่ตาให้เจ้าหนอนกันค่ะ ครูจีใช้ดินน้ำมันสีขาว ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ แปะด้านซ้ายและด้านขวาเลยค่ะ จากนั้นใช้สีดำก้อนเป็นปั้นเป็นวงกลมเล็กๆ ติดลงไปเป็นตาของหนอนค่ะ ว้าว หนอนหน้าตาเริ่มเหมือนของจริงแล้วค่ะ เรามาใส่ปากค่ะ ใช้สีแดง ใช้นิ้วปั้นเป็นเส้นค่ะ จากนั้นติดเป็นปากของหนอน ใครจะใส่ลายให้เจ้าหนอนด้วยก็ได้นะคะครูจีใส่ลายให้หนอน เป็นลายจุดๆสีแดงค่ะเด็กๆ ดูสิคะ มันเริ่มเหมือนหนอนของจริงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วติดเป็นลายจุดๆลงไปบนตัวหนอนเลย โอ้โห เป็นอย่างไรคะเด็กๆ ได้เป็นเจ้าหนอนตัวอ้วนแล้วค่ะ จากนั้นก็นำมาวางบนกิ่งไม้ที่เราเก็บมาจากในสวนนะคะ โอ้โห เด็กๆคะเจ้าหนอนตัวอ้วนกินใบไม้เกลี้ยงไปหมดแล้วค่ะ เอ๊ะ หรือจะเปลี่ยนเป็นเจ้าหนอนตัวอ้วนเกาะอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ
สนุกไหมคะ กับการปั้นหนอนตัวน้อยๆกับคุณครูวจี แต่งานเรายังไม่จบเท่านี้นะคะ งานต่อไปของเด็กๆหลังจากที่ปั้นหนอนแล้ว เด็กๆนำหนอนตัวนั้นมาเป็นแบบ แล้ววาดภาพลงในกระดาษให้คุณครูปูนะคะ เด็กๆจะวาดรูปหนอนอย่างเดียว หรือเด็กๆจะนำหนอนตัวนั้น ต่อเติมเป็นรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก เด็กๆทำตามความคิดของเด็กๆเลย คุณครูปูรอชมอยู่นะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว คุณครูปูรบกวนคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายรูปงานของเด็กๆ โพสต์ลงใต้คลิปการเรียนรู้นี้ ให้คุณครูทุกท่านได้ชื่นชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ ครูปูหวังว่าครูปูคงได้เห็นผลงานที่สวยๆของเด็กๆ ทุกๆคนนะคะ และวันนี้คุณครูปูต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับคลิปการเรียนรู้นี้ พบกันใหม่คลิปการเรียนรู้หน้า คุณครูปูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ